อันนี้เราเสร็จไปแล้วครึ่งหน้า เดี๋ยวเราลงมาดูนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของการนวดไปมากน้อยแค่ไหนนะคะลองดูเขาจะมีเหนียงด้วย พอเราเก็บไปสังเกตไหมคะว่าหน้าตรงนี้จะยกขึ้น นะคะ ตาจะยกขึ้น
รู้สึกตาข้างนี้จะโตกว่าตาข้างนู้น
ลูกค้ารู้สึกไงคะลูกค้า
ตายก
ตรงจอลายอะค่ะมันขึ้นมาเลยถ้าเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งแบบตรงเนี้ยคือแบบมันขึ้นมาเลยตรงเนี้ย
นะคะ เห็นชัดเจน
ใช่
ว้าวไหมคะ
เหนียงดีขึ้นเยอะ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง
นี่ขนาดหน้าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ก็ด้วยการลงน้ำหนักที่ถูกต้องที่ถึง มันถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราลงน้ำหนักกลัวลูกค้าเจ็บแล้วไม่กล้าลง มันก็จะไม่เห็นผลนะคะ แล้วเวลารีดแต่ละครั้งมันต้องไปให้สุด ถ้าเราไปอยู่แค่นี้ทำให้เกิดสิวได้นะคะ เกิดสิวได้ เพราะฉะนั้นการเดนน้ำเหลืองสำคัญ นอกจากน้ำหนักที่ลงแล้วก็ต้องเดนน้ำเหลืองให้สุดกรอบหน้าด้วยนะคะ